TikTok แพลตฟอร์มวิดีโอยอดนิยมเอาจริง อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ Screen Time เตรียมจำกัดเวลาเล่นของผู้ใช้งานอายุต่ำกว่า 18 ปี เพื่อลดการใช้งานแอปพลิเคชันเป็นเวลานาน ไม่ให้ใช้นานเกิน 60 นาที หากใช้เกินจะถูกบังคับให้ใส่รหัสผ่าน เพื่อยืนยันว่าจะใช้งานต่อไป โดยยังให้ผู้ปกครองเข้ามากำหนดเงื่อนไขเวลาใช้งานได้ด้วย โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดการเสพติดโซเชียลมีเดียในหมู่ผู้ใช้งานที่เป็นเด็กและวัยรุ่น นอกจากนี้ผู้ใช้งานที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับการแจ้งเตือนถึงระยะเวลาที่ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ในทุกๆ สัปดาห์ เพื่อให้ผู้ใช้งานรับรู้ถึงพฤติกรรมการใช้แอปพลิเคชัน TikTok ของตนเอง และเพื่อประกอบการตัดสินใจลดระยะเวลาการเล่นโซเชียล โดยคาดการณ์จะถูกเพิ่มเข้ามาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเร็วๆนี้